So good to be bad.
สวัสดีครับผมเฮียติ๊กกับทีเด็ดหนึ่งตัวคัดเน้นๆวันนี้เรามาอยู่กันที่ลีกเอิงคู่ระหว่างดิชงกับแรนนะครับสถิติห้านัดหลังสุดของของดิชงแพ้ไปสี่นัดเสมอหนึ่งนัดในส่วนของแรนนั้นห้านัดหลังสุดนั้นชนะสี่นัดเสมอไปหนึ่งสถิติการพบกันของระหว่างสองทีมนี้เหมือนจะเป็นการแพ้ทางกันนะครับดิชงนั้นชนะในบ้านไปถึงสามนัดในห้านัดหลังสุดเรามาดูกันที่กระแส ของบอลคู่นี้ในเอเชียนบุ๊กกี้เอเชียนบุ๊กกี้ให้กระแสของคู่นี้นั้นอยู่ที่ดิชง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แรน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาต่อรองนะครับเปิดมาเพียงแค่ครึ่งควบลูกนะครับพอสูงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับกระแสบอลมาแรงขนาดนี้แต่ ราคาต่อรองต่อไม่ขาดนะครับเฮียขอมองไปที่ดิชงครับจะไม่แพ้ในนัดนี้หรือทีมเยือนอย่างแรนอาจจะยิงไม่ขาดนะครับหรืออาจจะแพ้แค่หนึ่งลูกนะครับไม่ชนะก็แพ้แพ้ไม่ขาดคู่นี้เฮียขอวางไปที่ดิชงครับทีเด็ดหนึ่งตัวคัดเน้นๆวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ